สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sakura School Simulator กันอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้ตามคำสัญญานะทุกคนคือเราจะมาสอนทำชุดอ่าชุดอ่าออกกำลังกายนะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ใส่ชุดอันนี้เลยนะ แล้วก็มาเข้าที่ตัวนี้เลยคำว่า Chara Edit แล้วเราก็กดตรงคูณสิบนะทุกคน กดบวกประมาณสี่ครั้ง แล้วก็ติ๊กถูกออก แล้วก็บวกอีกสี่ครั้ง แล้วก็มาตรงนี้ข้างบน แล้วก็ลบอีกห้าครั้ง แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นชุดนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีก อีกชุดแรกที่เราเปลี่ยนมานะทุกคน แล้วเราก็มาอีกครั้งกดติ๊กถูก แล้วก็ลบเลย ลบสี่ครั้งนะทุกคน แล้วก็ติ๊กเอาติ๊กถูกออก แล้วก็ลบอีกสี่ครั้ง ต่อมาก็บวกอีกห้าครั้งนี่เห็นไหมทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วเราจะไปทำให้เพื่อนของเราด้วย ถ้าทำคนเดียวคือไม่สนุก เอาเพื่อนคนไหนดีนะ อ่าคนนี้แล้วกัน มาสิเธอเราจะ เอ่อ เอากระเป๋าออกก่อนนะ เพื่อทำให้ง่ายๆเนาะ มาเร็วๆสิ อาจจะอธิบายไม่ แบบว่าไม่เข้าใจนิดนึงนะทุกคน เพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงจริงๆ เราก็มาเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดกีฬานะ แล้วก็มาคุยกับเขาให้เขาหยุด ก็มาเปลี่ยนตามสเต็ปที่เราทำอย่างแรกเลย ก็คือบวกสี่ แล้วก็เอาติ๊กถูกออก แล้วก็บวกสี่ครั้ง แล้วก็มาลบห้า พอได้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชุดอันแรกอีก แล้วก็ติ๊กถูกข้างล่าง แล้วก็ลบสี่ เอาออก แล้วก็ลบสี่ครั้ง เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วเราก็มาที่ลบ เอ้ย บวกห้านะทุกคน บวกห้าครั้งเลยนะ เห็นไหมทุกคนได้แล้ว ก็จะประมาณนี้เลย ใครแบบที่แบบว่างๆก็ไปทำกันได้เลยนะทุกคน มันง่ายมาก แบบว่ามันง่ายจริงๆนะทุกคน ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน บ๊ายบาย